น้ำวันนี้เราจะหาอะไรไปประดับบ้านดีดิ
นี่ไงเรามาเที่ยวกระต๊อบร้านออสไม้ไผ่นี่ไงเดี๋ยวเราพาไปชมข้างในว่าเขามีแบบยังไงบ้าง
ไป เดี๋ยวตามผมไปเลยนะครับช่างภาพสุพรรณตามมา
ออสกระต๊อบไม้ไผ่มีให้เลือกหลายแบบมาสั่งมาจองกันได้ที่นี่นะครับด่านช้างบ้านเรานะครับออสกระต๊อบนะครับฝากไปด้วยนะครับผม
สวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
อ่าครับนี่ผมจะมาดูอ่ากระต๊อบนะครับ
สนใจ
ผมมีหลายแบบเลยมีให้เลือกมากมายเลยครับ
อันนี้คือตามสั่งได้เลยใช่ไหมพี่ตามแบบ
ครับ ตามสั่งเลยครับหรือว่าลูกค้าเอ่อพี่อยากมีแบบแบบแบบ
อ๋อตามแบบ
แบบที่เราต้องการ
ต้องการของของตัวเองอ่ะแบบว่าอยากอยากได้
อ่าฮะ
ที่พิงแบบอีกอย่างหนึ่งแบบที่ผมไม่มีเงี้ย
อ่าฮะ
มีแบบมาให้ผมผมทำไม่ได้
โอ้
ที่ร้านนี้ทำไม่ได้หมด
และราคานี่เราเริ่มต้นอะไรยังไง
ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ห้าพันห้า
โอ้ไม่แพงครับผม
อ๋อก็ไม่แพงนะคะ
อ่า อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยหมื่นสามเนี่ยอย่างเงี้ยเลยหมื่นสาม
ได้ครับงั้นเดี๋ยวผมขอชมก่อนเดี๋ยวผมอาจจะเอากลับบ้านสักหนึ่งหลังนะครับ
ครับ ได้ได้เลยได้เลย
โอเคครับผม ไป
ดีมากเลยค่ะ
ยอดนะครับไว้ที่นอนตักนะครับนี่นะครับนอนตักครับผม
บ้านเลยเหมือนบ้าน
ครับใครอยากจะมาซื้อมาได้นะครับออนกระต๊อบนะครับที่ด่านช้างนะครับของดีสุพรรณนะครับฝากไว้ด้วยนะครับผมไป
เอานอนนอน
เดี๋ยวให้พี่ออสฝากร้านนะครับมาได้เลยครับ
ขอบคุณนะครับ ถ้ามาที่ร้านนะครับดูธงชาตินะครับจะมีธงชาติเอ่อผมร้านผมติดธงชาตินะร้านอ๊อดกระต๊อบไม้ไผ่ด่านช้าง บริการส่งฟรีนะครับภายในหนึ่งหนึ่งร้อยกิโลเราส่งให้ฟรีนะครับของสุพรรณของสุพรรณบุรีนะครับเราส่งให้ฟรีอยู่แล้วร้านอ๊อดกระต๊อบไม้ไผ่ด่านช้างนะครับ
ร้านอ๊อดกระต๊อบไม้ไผ่ด่านช้างรับทำตามแบบตามสั่งได้เลยนะครับใครอยากได้แบบไหนใครอยากได้แบบอะไรสั่งได้นะครับที่ร้านอ๊อดกระต๊อบนะครับราคาไม่แพงเป็นกันเองนะครับฝากร้านไว้ด้วยนะครับ บ๊ายบายนะครับ อี พี นี้ อี พี หน้าเราจะพบกันใหม่นะครับช่างภาพสุพรรณบ๊ายบายทุกคน